ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບສາວນາງອີກຄືເກົ່າເດີທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ສາວນາງຊິພາລົງເລາະຕະຫຼາດບ້ານທ່າດອກແກ້ວ ເມືອງອາດສະພອນ ລົງໄປເລາະຕະຫຼາດນັດທຸກຄົນ. ໄປເລາະຕະຫຼາດນັດນຳກັນທຸກຄົນ. ມາບົບໜ້ອຍ.
ກອງ 5,000.
ເອົາໃນກ່ອງໜຶ່ງ.
ວ່າໂຕນັ້ນບໍ່ໄປຫາອອກ ແຕ່ເພິ່ນເອົາມາ. ກ່ອງລະ 3 ນີ້ ກ່ອງ 10 ຊັ້ນ.
ເອົາກ່ອງ 10.
ກ່ອງລະ 3 ເນາະ.
ເອົາກ່ອງໜຶ່ງ ເອົາກ່ອງລະກໍໄດ້ ຄືກັນແຫຼະ. ເອີ ກ່ອງນັ້ນກໍໄດ້ແຫຼະ. ຊື້ໝາກຖົ່ວພູມາກິນກັບປົ່ນກົບ.
ກ່ອງນີ້
ເພິ່ນຊິເອົາອີກບໍ່?
ໃສ່ຖົງດຽວບໍ່?
ໃສ່ຖົງດຽວຫັ້ນນະ. ເອົາສອງກ່ອງ 10,000. ຕົວໜູ ໄກ່ປ່າ.
ເອົາເລີຍ ເຫັນບໍ່ຫັ້ນ ເພິ່ນຖ່າຍຮູບຖ່າຍຮອຍ ມັນບໍ່ເຫັນບໍ່? ຄ່ະ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍມາຊື້ຊີ້ນ ຊື້ຊີ້ນຄວາຍ. ໂລເທົ່າໃດອະ? ໂລເທົ່າໃດ? 140,000. ຊີ້ນງາມໆ ທຸກຄົນ. ເອົາຕອນນັ້ນກໍໄດ້ ງາມຢູ່.
ຕື່ມຕາມມັນໃຫ້ຄົນນ້ອຍກໍໄດ້.
ເອົາໄປ 150,000 ຊະເນາະ.
ເຕາະມັດຄໍກັນ. ໂອ້ຍ ຂານ້ອຍ. ໄປແລ້ວ.
มาสอง
คืออยู่นะ สามมันห้า
โลละ 10บ่
นก
นกที่เล่น
นกกระตกเป็นซิวๆเลยนี่นะ
อืม ของป่า มาเลาะตลาด
โอ้ยเทเลกุ้ง
อืม ตัวเยอะสาวบ่
ลาว
เดี๋ยวนี้นะเมนบ่ พูดเทละหมูป่านะ 50เผิงปลา ปลาแล่นตัวใหญ่
สองห้า
มีแต่ของป่าของป่าหลายขนาดมันนี้นะ ร้อยแล้วเท่าไหร่นี่นะพันต่อเท่าไหร่
90ก็ได้เอาไหม
90บ่แล้วจักเองนะถามเบิ่งซื้อ เดี๋ยวซื้อมือก็เสียเงินหลาย
แดงตรงสี
คนมีแต่มากล้วยทั้งนั้น ดอกมัดข้าวก็หลายหลาย ปลานก โตทุละนกนี่นะ
บ่ เช้า ตำแซ่บเท่าหนึ่งเลย
คน กระปูแดงก็หลาย กระปูแดงทั้งหมดอ่ะ ซื้อแล้วสิซื้ออีกบ่
มันจะมีน้ำคือ
มาเทละผักเนี่ย
สองสามมัด10
สามมัด10แม่เอามาเอาอันนั้น10,000เอามากินกับป่นปลา เอาสามมัด
ได้ผักกาด
เอาแม่อ่อนเลยนะพอดีแซ่บทอด
อ่ะ หยิบเอาเนี่ย ขอบใจคือกัน ขายยาเขียวหมา
หัวดำเผ็ดเด้อปูแดงเด้อ ไม่เด้อน้ำไม่ไม่
ปูแดง
ไม่พักเลยตาเห็นพักเลย
มีแต่เป่า
ไม้ตลาด ป้ามาอันนี้นะงามเลยแบบนี้นะ ซื้อแล้วจะเห็นตัวงาม ทุกคนเลยนกเอียงเขาเอิ้นนกเหลือง ป้ากบ หลายเลย ตอนนี้ทุกคนสิมาซื้อกระดูกหมู ซื้อกระดูกหมูมาเสิร์ฟออมขี้เหล็ก คนหลายหลายทุกคนแจ้งมาแล้ว
จะต้นมีต้นแรกเขาก็รอสิบลิตรสิ
เอาสองบ่
ซื้อมากระบอกของ5,000
อาจจะกล่อง
เอากล่องหนึง
งามจะได้มากะ งามหน่อยยืด ใจ
ทุกคนตอนนี้ก็ค่อยสิได้เมื่อแล้วทุกคนนี่ แจ้งแล้วก็คนยังมาหลายหลาย ตอนนี้ค่อยออกเมื่อแล้ว มากับแม่สองคน